สวัสดีครับผม Spiderx วันครับเราไม่ได้ถ่ายคลิปแมวกันโอ้โหเกือบปีแล้ว แมวมันอยู่นี่เออมันอยู่ที่บ้าน ก็เลยไม่ได้ถ่ายเลยก็แมวผมค่อนข้างที่จะงงๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันวันๆมันอยู่ในห้องเนาะมันไม่ได้ไปไหนเลยเดี๋ยววันนี้เราจะทำคลิปพาแมวไปเดินเล่นนะครับก่อนที่จะไปเดินเล่นนะครับก็ต้องมีนี่เลย สายจูงแต่มันไม่เคยใส่เลยนะเพิ่งซื้อมาเนี่ยมือหนึ่งเลยร้อยสามสิบบาท ดูมัน ไอ
แมวอายกล้อง
สรุปกว่าจะล่อมาได้ต้องเอาไอ้นี่มาล่อ
แมวเห็นจะกิน
ขนมแมวเลีย
แมวเห็นจะกิน
รู้ไหมชื่ออะไรตัวนี้ให้ทายก่อนให้ทายสองวิ หนึ่งสอง หวัดดีครับหนูชื่อคูเปอร์หวัดดีครับหนูชื่อคูเปอร์หนูเป็นเพศผู้ อายุสิบเอ็ดเดือน
อะไร
อะไรอายุหนึ่งปี
ยังไม่ถึงปีเลย
เออก็สิบเอ็ดเดือนนะ
สิบยังไม่ถึงสิบเลยเก้าเดือนจะสิบเดือน
เออ ผมอายุสิบเดือนครับหนูเป็นแมวที่ดื้อมากเลยเหมือนปากกูน่ะ
และอ้วนมาก
เอออ้วนมากเลยอ่ะดูดิพุงหย่อนเลยอ่ะโอ้โห ดูนี่คือพุงมันนะครับหรือท้องปลานิลนั่นเอง น่ารักขนาดนี้ น่ารักไม่ไหวแล้ว บอกเลยว่ามันอยู่ห้องเนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรเลยมันแบบมันวิ่งเล่นไปนู่นวิ่งเล่นไปเนี่ยแล้วดูคอนโดมัน คือสาเหตุหลักๆที่ไม่อยากพาไปเดินเล่นก็คือมันอาจจะติดหมัดติดอะไรมาได้ก็เลยแบบเดี๋ยวเรามาหอมมันอะไรเงี้ยเออหรือมันหรือหมัดอะไรมันติดเนาะเอามันไปเดินเล่นปุ๊บก็ต้องอาบน้ำอาบน้ำแห้งอาบน้ำเปียกอะไรเงี้ยให้มันแล้วก็หยอดหยอดหยอดยาให้มันคือผมซื้อยาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพามันไปเดินเล่นเสร็จก็เดี๋ยวหยอดยาต่อเลยอ่ะมันหายไปไหนอีกแล้ว นี่ต้องขนมแมวเลียรอบเนี้ยเฮ้ย
แมวเห็นจะกิน
แมวเห็นแกกินมากอะคือเวลาผมคือเวลาผมถ่ายนะมันไม่เคยออกมาอ่ะสังเกตดิมันไม่เคยออกมาเลยอะแต่พอมีขนมปุ๊บมันออกมันออกมาเลยอะ แม่งเขินกล้องมาก กินไหมไปวันนี้ลูกไปไป ไปไป ไปกินแล้ว
<laughs> ทำมือมาอย่างนี้ครับ
มึงหิวอะไรกันเหนียวแมวเร็วขนาดนั้น ตอนนี้จับมันได้แล้ว
แขนหลุด
มันไปแล้ว
แขนหลุดแล้วเนี่ยอะไรล่ะ
เมื่อไหร่จะได้ใส่ให้มันเอ่ย
ขนมมันอยู่ไหนอ่ะ กินเร็ว คุกเกอร์
ยึบแหมจับได้แล้วมา
ไม่เรียกไป เข้า แล้วก็ทำนี้
แล้วก็ล็อกแน่นเลย นี่ครับ เรียบร้อย
ใช่หรือเปล่าไม่รู้อุ้ยอุ้ยทำไมมันเอาขาออกได้อะ
อ้าว เอา
อุ้ยใส่ไงวะ
หนักมากเลย รวมกระเป๋าด้วยอืมคือคูเปอร์แม่งหนักประมาณสี่โลเว้ยเหมือนเหมือนผมแบกข้าวสารอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปเขื่อนหนองน้ำเขียวนะครับน่าจะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่แล้วเพราะวันนี้เป็นวันแบบธรรมดาเนาะคนน่าจะไม่เยอะโอเคเจอกัน เหนื่อยวะตอนแรกแมวอยู่นี้เอาไว้นู่นละ <laughs> แม่งโวยวายยิบหายโวยวายตลอดทางเลยไม่รู้มันต้องการอะไรอ่ะคือเข้าใจว่าแบบมันไม่เคยออกมา พอมันออกมาปุ๊บมันก็จะงี่เง่าไม่ออกไปชีวิตมันอยู่แต่บ้านไงมันคงจะชินกับบ้านอ่ะเอาง่ายๆแต่แมวเราดูท่ามันไม่อยากเที่ยวแล้วอะ มันอยากอยู่บ้านอย่างเดียวเลยอยู่บ้านแล้วก็กิน อาหารเปียกกับขนมแมวเลียเป็นวันๆ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
บรรยากาศดีมากแต่แมวบรรยากาศไม่ดีเลย น่าจะอารมณ์เสียน่าดูมันร้องระหว่างทางร้องไม่หยุดไม่หย่อนเลย เดี๋ยวลองปล่อยปล่อยน่าจะแบบน่าจะโอเคละอืมมันมันคงอยากมาดูวิวแหละเนาะ แต่ตอนนี้แม่งกิ้งไปมาเกียมาในกระเป๋าเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราหาที่โล่งๆที่ไม่มีคนก่อนตอนนี้เดี๋ยวเดินเข้าไปลึกๆก่อน โอเคเราจะปล่อยแมวแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไป
<laughs> เจอโลกครั้งแรกใช่ไหมลูก
เดี๋ยวดึงสาร <laughs> หน้าแบบตะลึงมากอ่ะเหมือนกูอยู่ที่ไหนวะนุช <laughs> ยังไงไม่พบโลกมากี่กี่เดือนมั้น่ะสิบเดือนได้ที่อยู่แต่ในห้อง <laughs> ดูมันมุดดิ
มันกลัวคน
มันกลัวคนนะเนี่ย น่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในครั้งเดียวเพราะว่าอาจจะไม่ได้เอามันออกมาแล้วเพราะว่ามันไม่ไม่ชินกับคนจริง ว้าว
ดูดูดูเออ
อืม พบโลก เออ
มึงหมาแมวกลัวมึงอ่ะวิ่งดิวิ่งดิมัน
หลบ
มาเดินเล่นที่ไม่ใช่เดินเล่น
มาเดินเล่น <laughs> มุดเจอคนมุด หดตัวมันกินเกลือ
ออกมาแล้วลูกมา
เดินเล่นเปล่า
ออกมา หนูไปหาเล่นดินมัน มา นี่มาลูกมา
อ่า
ว่า ไปเดินมา เดินมา
เออ
ไปเดินไป
มันต้องฝึกเดินอย่างนี้เนี่ยอ่ะตามกระเป๋ามาแล้ว
เดินไป เดินไป
มันบอกหนูอยากเข้าหนูอยากเข้ากระเป๋ามามี
ตีอย่างงี้มันเข้าง่ายนะ
อืมเข้าละ โอเคเดี๋ยวเรากลับกันแล้วนะครับเพราะว่าคูเปอร์มันไม่ค่อยเดินเลยเออมันยังไม่ชินอ่ะเข้าใจว่าแมวมันมาครั้งแรกมันตื่นคนมากเพราะชีวิตมันอยู่แต่ในห้องหมดเลย เดี๋ยวก็จะเอามาเดินบ่อยๆแหละเพื่อให้มันชินพอมันชินแล้วมันก็อยากเดินเองแหละมันก็จะไปคุ้ยดินคุ้ยหญ้าเอง โอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้พาแมวมาเดินเล่นครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับคลิปแมวคลิปต่อไปนะครับและเจอกัน เอามือแตะมือแตะ
ว่า ปิดคลิปปิดคลิป
บ๊ายบาย